ตอนไปเจอคุณยายวันแรกเนี่ยมีความรู้สึกอยากบวชนะอา,ายุสิบเก้าแต่ท่านยังไม่ยอมให้บวชตอนนั้นใจมันมันไม่ติดอะไรในโลกเลยอนาคตจะเป็นยังไงมันก็ไม่ได้สนใจคิดอย่างเดียวอยากจะบวชแต่ยายท่านก็ไม่ให้บวชท่านบอกว่าต้องไปเรียนให้จบซะก่อนให้เป็นบริตัทางโลกแล้วเข้ามาเป็นนักปราท์ทางธรรม แต่พจบปั๊บท่านเตือนเลยบวชได้แล้วว่าบอกบวชได้ก็บ,บวชนี่กาหนดวันบวชตั้งแต่บวชมาเนี่ยพุทธนั้นมาเนี่ยคุณยายท่านแทนที่ท่านจะอยู่เป็นสุขสบาย,บายตอนอายุท่านเยอะท่านก็เลยต้องมาลำบากในการสร้างวัดให้อยู่ให้หมูคณะมาใช้สร้างบรารมีนิรชจ้าคือ การกำเนิดวัดพระธรรมากายนี่นะจ๊ะซึ่งก็ต่อสู้กันสบ,บ้านนั่นแหละหาทั้งที่อาที่ในที่หาอาทรัพในที่และตามผู้คนก็ตามในที่ในที่คืออะไรคือที่ที่นั่งอยู่อาสนะเดียวของท่านเลยแหละท่านเป็นแต่เพียงถามว่าต้องการอะไรแบบไหนอย่างไรนี่เนาะครู่ใทยาเป็นคนกําหนดสเปค บอกว่าสถานที่สร้างวัดตั้งติดน้ำพราชอบริมน้ำแล้วก็ไปมาสะดวกสี่งสำคัญคือฟรีแล้วว่าบบอจี้นยมันไม่ใช่จี้เต็มบบอถ้านก็ค่ะแล้วเห็นก็นท่านนั่งเยืยเย่ย้ย <c oughs> เออเราไปถึง วันนั้นนะเจ้ยี่สิบหกตุลาคมสองห้าหนึ่งสองบวชเดือนสิงหายี่หกตุลาได้ที่กี่เดือนนะเจนะเนี่ยเกือบสองเดือนในที่ที่จริงไปขอซื้อเขาเขาบอกไม่ขายแต่จะยกให้นี่เนาะแต่แต่นั้นม่าคุณยายตั้งกันเหนื่อยมาตลอดเลย เจ้ากระทงหมดอายุขัยเนี่ยเหนื่อยมาตลอดเพราะท่านท่านได้ชื่อเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทั้งวัดทั้งพระแล้วก็ผู้คนคนดีที่โลกต้องการนี่เลยจ้ะจ้กระทงมาถึงวันนี้เลยจ้ะสิกันยายนสองห้สสามท่านกระลาสังขารต้นนี้โอ้ไปเป็นสมณะเทวบุตรแล้ว อยู่ครับพระเด็จพระลงปป่ปปก็ยังมานั่งหลับตาทำธรรมะทำความละเอียดอยู่เลยคอยเชิดเหลือลูกหลานได้อยู่ในโลกมนุษย์<า>นี่นะจ๊ะดันวันดีวันดีที่เราจะปรารภเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านที่มีชีวิตงดงามทั้งเบื้องต้นทํากลางเบื้องปลายที่ท่านเกิดมาสร้างบารมีถูกวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์<า>ท่านเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งนี่นะจ๊ะ เกิดมาเพื่อสร้างบารมีจริงๆเลยแล้วก็มาสู่ลบปลบมือกับพญาม,มารแล้วท่านตั้งมโนปณิธานเอาไว้อย่างเยเจว่าใครจะไปนิพพานกับใครเธอยายยังไม่ไปหรอกคือใครจะไปแต่ง,งานอนุโมทนาแต่ท่านยังไม่ไปท่านจะขออยู่ปราบมารอย่างนี้นี่นเลยจ๊ะนี่คือมโนปณิธานของคุณยายท่าน,นวันนี้เป็นวันที่ครบปี แห่งการละสังขารนะจ๊ะเราไปลูกไปหลานท่านก็มาทำบุญบูชาทำท่านใช่างนีจ๊ะ